สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชม แม่น้ำยาวนะคะ วิวทิวทัศน์ของแม่น้ำยาวค่ะ สีน้ำตาลเลยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มีหมอกด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเช้าค่ะ
เป็นว่าวัดต้นสารนี่คนยกจ้อฟ้าปูลงนะแม่ป้าปากันมาจัดลายแล้วยกมายอดชัดเปิ้นยกไปงาตั้งใดยกเอาไว้ไกลยกเอาไว้ไกลวันนี้มาซอเข็มวัดต้นสารของว่าอู้ฮือฟังให้จะจำชื่อไว้ เจ ยกไว้ในบาฮู
มันว่าซอปะยังจะต้องซอหมดหมดคำว่ายกคือยกไว้ที่สูงพี่น้องต้นสารกับเปิ้นมาทำบุญได้ยกยอดฟ้ากันเลยยกยอดชัดคำว่าย่อนี้ก็คือที่สูงได้มาทำบุญกับตัวกันงานวัด
ครับ
ยกยอดฟ้าและยกยอดชัดขึ้นอุโบสถนาลาง
อ๋อที่เฮาหันนี่นะ
แม่นละเจ้า มีวัดมีวา มีหมดอย่าต้องมีอุโบสถไว้กับศาสนาต้องมีในวัดก็ต้องมีในวาแม่นก็ซักหากับพี่น้องเจ้าบ้าน สองอย่างกะติเปิ้นช่วยกันที่วัดต้นสารก็จะบอกคือหู
อ๋อเป็นว่ายกใส่อุโบสถ
ละ
คนว่าจินโมโงดิงเป็นนาซีแกบ่ฝึกเปิ้นว่าวัดนาวาดีเป็นสีแกศาสนาเปิ้นว่างามีวัดจะต้องมีครูบามีแม่ออกสัทธามาส่งป่าส่งเข้าวัดน่าจะดีต้องมีพ่ออาจารย์มีท่านสมภารได้เป็นกำนันเป็นเป้า
เจ้า
ต้นว่ามีวัดแล้วบ่มีตู้เจ้ามาลำบากคนเฮาว่ากู
แม่นละเจ้าของนี้มันต้องได้เปิดกันตึงวัดตึงบ้านนะแม่เนาะ
เปิ้นว่าวัดนาต้นสารมีงานครั้งนี้เจ้าน้องเจ้าพี่มาสร้างส่วนกุศลยกเอาตั้งลุ่มเพื่อไปสู่ตั้งบนเพื่อเป็นมงคลกับพี่น้องเจ้าบ้าน
เจ้า
มีงานจะได้ยกยอดชัดแล้วคำว่าวัดมันมีในปะลอง
ฮะ วัดนี่นะ
งานวัดอย่าเอาได้เปิ้นห้องว่าวัด อันนั้นอะไรยัง
เอาคำว่าวัดก็ต้องมาสังเกตเป็นที่แบ่งเขตด้านศาสนาเอาเชือกมาวัดเอาผ้าตัดมาวาที่มีศาลา วิหารและโบสถ์วัดจิตวัดใจของพี่น้องผู้คนวัดบ่เฮินหลงวัดบ่เฮินโลกวัดบ่เฮินเกียบวัดบ่เฮินโหดวัดเฮินจิตใจ
อ่า
เบิกบาน
คำว่าวัดนี่นะ
เจ้า
เออ
การกรรมว่าวัดนะตึงบัดได้ขีจุละมันก็คือวัดทุกกับโบราณสถานที่มีกำแพงมีพระวิหารมีเจดีย์งามมีสารูปพระเจ้ารวมกันเรียกว่าวัดวาอารามกับเจ้าวัดหัวกันอย่างเมียอายแต่เจ้า เปิ้นออกบ้านในเปิ้นจูบเมียตัวในวัดประกอบเมีย
มันคนละอย่างกัน ก็เป็นว่าวัดอายก็ว่าวัดหันมาจัดนั่นคือวัดนั่นน่ะใส่ตา
อ๋อ
วัดนากี้ศอกมันจะวัดกี้วาหันมีกะศาลาก็ตึงบดินกี่อันนั้นก็เป็นปุนอันนั้นก็เป็นไซไอ้มาซอจัดลายเฮามาซอที่นี่เฮามาว่าวัดนาบอกมาดีที่วัดจินวันใจของพี่น้องเอาไอ้
ใจใด เจ้า แม่นละเจ้าอันนี้ก็วัดนะ
อันนี้วัดอย่างครับ
วัดใจกันนั่นแหละ
แน่แหละ
<laughs> ขอบคุณ
จะขอขอบคุณนะพี่สาวคนงาม ต้นสารคนสโนมาปั่น ก็เลี้ยงตาเอามาฝากแถมต้มขอบคุณนางรางวัลนางเอามาปั่นที่นี่ชีพก็เอาเช้าก็เอา5 บาทผมก็เอาบาทเดียวผมก็เอาดูไปลงหอมขาวมันยังได้น้อยเหลือนี
โอ้ ยมือไม่กะขี้ดินล่ะ
เก่งขอบคุณไอ้ตา
ไปน้องหอมขาวมันยังได้น้อยเรือนี่ขอบคุณตะกี้ก็คือไอ้ตาเปิ้นส่งตัวแทนยืนให้กันมา
ครับ
เพราะว่าเปิ้นอายจ้างโซบนฮะเลยฮือตัวแทนเอามายื่นมาปั่นขอบคุณรางวัลกับพ่อเลี้ยงเงินล้าน
ครับ
เอาละมาการหานสเป็นรางวัลลาใบซา
เจ้าขอบคุณนักๆนะครับ
ขอบคุณนะเจ้า
ไม่อยากก็เอาเนาะ
เปิ้นมาไฟกันละหานากินนากันนะตึงหมู่โอ้มันหกจะขอเป็นลูกสาวเขาได้รอบนี้กับคนสาวคนสาวตึงลูกเต่าตึงลูกสาวเอามาปั่นน้องลา10 บาทซื้อพริก20 บาทซื้อเกลือกันสตางค์มันเหลือจะเอาเมื่อซื้อหา
อ๋อชื่อฮะ
เจ้า
แกแก่งเนาะ
เจ๊แก่ ละน้อง
มันมาต้นสารสมัยประเดียวมันน่ะตึงเกี่ยวก็กันนะเป็นกันมาส่งเรื่องวัดนี่มันก็จะสำคัญเป็นวัตถุสถานที่ได้ขึ้นได้สร้างจะมาบางห้องหอมสิบมาหอมสาวพี่น้องนาบ้านเฮาหอมจะเป็นล้าน
เจ้า แม่ แม่
เปิ้นน่ะช่วย หลายอันหลายอย่างมาร่วมกันสร้างอุโบสถหลังนะ
เจ้า
เป็นว่ามีงานจะได้ยกจ้อฟ้าคณะสรรหามากินตานังร่วมกันแล้วคำว่าจ้อฟ้านี่มันหมายถึงอย่างไอ้มาหันก็ซ้ำอยู่ตั้งหน้า เปิ้นยกกะเอาใส่ตั้งบนเป็นสิ่งริมงคลให้ถามเรื่องจ้อฟ้า
โอ้เจ้าฟ้านี่นะ
มันหมายถึงอย่างจ้อฟ้าอย่าง ยายว่าจ้อฟ้า
แต่ไอ้จันติ๊บและหัวยังมาถามป้ออันคำว่าจ้อมันก็คือที่สูงบ้านเฮาปากันมาทำบุญยกขึ้นที่สูงเลยห้องว่าจ้อฟ้าที่มันอุโบสถไปยอดวิหารหันบนนั้นงามดีกสง่า เปิ้นห้องว่าจ้อฟ้าจ้อฟ้ากับเปิ้นยกขึ้นไว้ตามบ
อ๋อ
น นี่นะ
จ้อฟ้านี่นะ
เจ้า มาไอ้จันเต็บก็อย่าไปมาปากหม้อคำว่าจ้อนี่มันเป็นที่สูงศรัทธาเปิ้นปากันมาทำบุญถึงคุณปู่คุณลุงพี่น้องเจ้าบ้าน
อ๋อ
ศรัทธากับเปิ้นมาช่วยกันศรัทธาต้นสารช่วยกันหลายลา
อ๋อครับ ก็จะถามแห่งยังเนอะ
ทำมายังแหมอ้อว่ามา
สองเรื่องเจ้าฟ้าจำเป็นเมืองจนหมดบนอุโบสถเขาได้หูได้หันนะแล้วยอดชัดมันจัดสำคัญสีทองคำกติเปิ้ลเอาใส่
เจ้า อ๋อ
และยอดชัดจังจะมีความหมายให้มาสงสัยตึงจะถามจนได้คำว่ายอดชัดสลายกคืนใส่เปิ้ลแปลงไว้เนี่ยอย่างอันดั
อ๋อ จะเป็นได้ถามท่านเอกเนี่ยค่ะ ถามท่านเอกบอก
อ่านเปิ้นแปลงเอาใส่กับวัด
เจ้า
ยกยอดชัดเป็นเส้นเป็นสายแม่ริมแม่แตงสันกำแพงสันไซ
เอาแม่
ไอ้ใครได้เอาไปใส่หลังบ้าน
โอ้ไปได้ไหน
แปลงบ้านไว้ชักหลังช่องหลังเอายอดชัดทองคำเอาไปใส่เหมาะลำเนี่ย
โอ้ไปได้จะพูดเด้อ ไม่ใช่อย่างบ้านตัวห้านไม่ใช่บ้านเอง
แล้วมันแปลงอย่างอ่ะก็ใช้อย่าง
มันว่าสีน้ำเงินกับมันได้เงินปากตั้งบ้านยกยอดชัดนี่มันมีความหมายอีน้องพันนี้เจ้าจะอธิบายว่ามันมีสามยอดมันมีห้ายอดเจ็ดยอดเก้ายอดนี้มันมีความหมายอย่าบอกป้อใจน้องจะเอามาต่อคู่กันหมดถึงบ้านในบ้านนอกมันสร้างห้องคนอย่างคน
เป็นว่ายอดชัดมันจะมีเป็นชั้นเป็นชั้น
มันมีเป็นจันเป็นจัน
3 ชั้น 5 ชั้น 7 ชั้น 9 ชั้น
เจ้า